สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้า
พี่สิงโตไว้ทรงผมเทพพอจะมัดใจเธอได้เป้าสิงโตเจ้าป่าเตท่ามาดหล่อที่สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่
สิงโตเป็นเสือขนาดใหญ่ขนสั้นเกรียนสีน้ำตาลอ่อนบางตัวอาจมีสีออกเทาเงิน หรือบางตัวก็มีสีอมแดงหรือถึงน้ำตาลแดงใบหน้ากว้างปากค่อนข้างยาวจมูกมักมีสีดำสนิทม่านตาสีเหลือง หรืออำพันรูม่านตากลมหูสั้นกลม หลังหูดำขาหน้าใหญ่ และแข็งแรงกว่าขาหลังอุ้งตีนกว้างหางค่อนข้างยาวปลายหางเป็นพู่สีดำและมักมีสิ่งคล้ายเดือยแข็งอยู่อันหนึ่งซ่อนอยู่ภายในพู่หางด้วย นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกลมีโปรโมชั่นสุดปังอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์ส่งเสริม พฤติกรรมสัตว์ ให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์มีการดำรงชีวิตที่แปลกใหม่ สร้างความตื่นตาให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดให้บริการทุกวันแวะไปเที่ยวหาน้องๆกันนะ
อยู่ในโพรงกระต่ายเลี้ยงพอ หมูป่ามากระจง ทุกสิ่งก็ยังคงอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม